คุณหานฟ้าจะให้ผมกู้ยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ยเลยเหรอครับ
ครับ นอกจากให้กู้ยืมแล้ว ผมยังจะขอให้คุณอานนท์เพิ่มทุนจดทะเบียนในบริษัท โดยที่ผมจะขอเข้าไปร่วมลงทุนด้วย
ขอซื้อหุ้นบริษัทของผมด้วย
ใช่ครับ ที่ซื้อก็เพื่อให้บริษัทมีเงินก้อนเอาไว้บริหารงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อำนาจในการบริหารก็ยังตกอยู่ที่คุณอานนท์เช่นเดิม ผมจะไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายเด็ดขาด
ข้อเสนอดีจนเหลือเชื่อ ว่ามันจะมีอยู่จริงนะ
ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าคุณทำเพื่ออะไร
เพื่อแคนทองคำนี่ครับ แคนทองคำเป็นวัตถุโบราณชิ้นสำคัญของรัฐเวียงฟ้า ผมยอมแลกทุกอย่างเพื่อนำแคนทองคำกลับคืนสู่ประเทศของผม
ไม่มีเงื่อนไขอื่นอีกใช่ไหม
ไม่มีอย่างแน่นอนครับ
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมาก งั้นเดี๋ยวผมกับพ่อจะรีบให้คำตอบ
พวกคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นแล้ว สวัสดีครับคุณลุง ผมมาแล้วครับ หวังว่าทุกอย่างที่เราสองคนตกลงกันไว้ ยังเป็นไปตามเดิมใช่ไหมครับ
ตกลงอะไรกันครับพ่อ
คือว่าพ่อ
ทันทีที่คุณพ่อของผมโอนเงินใช้หนี้ธนาคารแทนบริษัทของคุณลุง สัญญาระหว่างเราสองคนก็มีผลทันที ซึ่งก็คือเมื่อวาน
นี่มันอะไรกันคะพี่พิมพ์ทำไมนายเนวินถึงบอกว่าสัญญามีผลบังคับใช้แล้ว
เป็นเพราะพี่เองบัว พี่ขอเลื่อนงานแต่งไป แต่จะมั่นไว้ก่อน คุณวันชัยเขาก็ตกลง แต่ต้องแลกกับสัญญาให้มีผลบังคับใช้ทันที ตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้แล้วบัว
แต่บัวว่า เงื่อนไขของคุณหานฟ้าดีกว่ามากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องแต่งงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่เราไม่รู้จักคุณหานฟ้าดีนะลูก เราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาไม้ไหน วางใจอะไรไม่ได้มากนักนะลูก
อย่างน้อยพิมก็ถ่วงเวลาเรื่องแต่งงานเอาไว้ได้แล้ว เรามาแก้ไขปัญหาทีละเปาะกันดีกว่าค่ะ
ลูกวางแผนไว้ดีแล้วเหรอลูก ไอ้คนพวกเนี้ยมันร้ายกาจมาก
ใช่ค่ะคุณแม่ คนพวกนี้มันร้ายจริงๆ
วางใจเถอะบัว ตอนนี้พี่รอให้คุณพ่อแก้ไขปัญหาเรื่องบริษัทสำเร็จก่อน แล้วพี่จะค่อยๆหาทางยกเลิกสัญญา พี่จะต้องหาทางออกเรื่องนี้ให้ได้
เสียใจด้วยนะ เกมนี้ฉันเป็นผู้ชนะ
ตราบใดที่ยังไม่มีแคนทองคำอยู่ในมือ อย่าพูดคำว่าชนะ
อีกไม่นานหรอก แคนทองคำต้องเป็นของฉันแน่
แล้วเราจะเห็นดีกัน อาชา